ตำนานเสือสมิง วิญญาณแห่งความมืด ตอนที่2คืนมรณะ สมชายกลับมาถึงแคมป์ในยามค่ำคืน พร้อมกับบาดแผลที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ ชาวบ้านพากันตั้งคำถามว่า สมชายได้พบกับอะไรในป่า สมชายเล่าเรื่องเสือสมิงที่เขาเห็น แต่ไม่มีใครเชื่อยกเว้นหลวงตา หลวงตาเป็นพระภิกษุผู้เฒ่าที่เคยบวชในวัดป่ามานานหลายสิบปี ท่านเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่เชื่อเรื่องเสือสมิง ท่านเล่าว่าในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านเคยพบกับเสือสมิงด้วยตนเอง และสามารถรอดชีวิตมาได้ เพราะการสวดมนต์และการทำสมาธิ หลวงตาเสนอที่จะช่วยสมชายค้นหาความจริง และหาทางป้องกันเสือสมิงไม่ให้ทำร้ายชาวบ้าน สมชายและหลวงตาตัดสินใจเข้าป่าด้วยกันในคืนต่อมา พวกเขานำเครื่องรางของขลัง และอาวุธไปด้วย ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับร่องรอยของเสือสมิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่กลัว และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ในคืนที่มืดมิด สมชายและหลวงตาเดินทางลึกเข้าไปในป่า ขณะที่พวกเขาสำรวจพื้นที่ พวกเขาพบร่องรอยของการต่อสู้ และคราบเลือดที่ถูกทิ้งไว้ตามทาง หลวงตาสังเกตเห็นว่าคราบเลือดนี้ไม่ได้เป็นของสัตว์ แต่เป็นของมนุษย์ พวกเขาเริ่มสงสัยว่ามีคนอื่นที่ถูกเสือสมิงทำร้าย ระหว่างทางพวกเขาพบกับซากศพของชายคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต หลวงตาสวดมนต์เพื่อวิญญาณของผู้ตาย และบอกสมชายว่า พวกเขาต้องหาวิธีหยุดยั้งเสือสมิงให้ได้ก่อนที่จะมีคนอื่น ต้องเสียชีวิตอีก สมชายและหลวงตาตัดสินใจตั้งแคมป์ในป่า และวางแผนสำหรับการโจมตีเสือสมิงในคืนต่อไป หลวงตาทำพิธีสวดมนต์เพื่อเรียกพลังจากพระพุทธเจ้า และอธิษฐานให้พวกเขาปลอดภัย สมชายเตรียมอาวุธและเครื่องรางของขลัง เพื่อใช้ในการต่อสู้กับเสือสมิง คืนนั้นสมชายและหลวงตาตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้ยินเสียงเสือคำรามใกล้ๆ พวกเขาเตรียมพร้อม และเดินตามเสียงนั้นไปในความมืดมิด พวกเขาพบกับเงาดำใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สมชายยกปืนขึ้นและยิงไปที่เงาดำนั้น แต่กระสุนกลับไม่สามารถทำอะไรได้ เงาดำนั้นหายไปในความมืด หลวงตาบอกสมชายว่า เสือสมิงนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันมีพลังเหนือธรรมชาติ ที่สามารถป้องกันตนเองจากอาวุธทั่วไปได้ พวกเขาต้องใช้วิธีทางจิตวิญญาณในการต่อสู้ หลวงตาทำพิธีสวดมนต์และเรียกพลังจากพระพุทธเจ้า ขณะที่สมชายยืนเฝ้าระวังทันใดนั้น เสือสมิงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา มันมีรูปร่างใหญ่โตและดวงตาแดงก่ำ หลวงตาสวดมนต์อย่างรวดเร็ว และใช้เครื่องรางของขลัง เพื่อป้องกันตนเองและสมชาย เสือสมิงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดและพยายามโจมตีพวกเขา แต่หลวงตาใช้พลังจิตวิญญาณสกัดกั้นไว้ พวกเขาต่อสู้กับเสือสมิงจนถึงรุ่งสาง และในที่สุด เสือสมิงก็ล่าถอยกลับไปในป่า